อ้ายรุตอีกเช่นเคยครับบรรยากาศยามแลงครับ คอหมูย่างนำกันครับแซ่บๆ บรรยากาศยามแลงครับมื้อนี้ กับข้าวหมูย่างครับมื้อนี้ แซ่บๆครับ หอมห่วยๆแซ่บๆนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับ
กูบอกว่ากูบ่รับรู้เพื่อนบอกว่าเออซอยกันเด้
บรรยากาศยามแลงครับ ยามเย็นของวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ปิกนิกหน้าบ้านนำกันครับมื้อนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อครับที่เข้ามาให้กำลังใจ มารับชมช่องอ้ายรุตมื้อนี้ ขอบคุณหลายๆครับมื้อ บรรยากาศยามแลงครับกับ ข้าวหมูย่างครับ แซ่บๆเด้อครับสูตรหมักเองนะครับ เนื้อฉ่ำๆนะครับ นมหนูย่างนมงัวย่างนะครับ เนื้อฉ่ำๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับที่เข้ามาติดตามมื้อนี้ครับ ใช้ถ่านอ่อนๆนะครับถ่านอ่อน ย่างคอหมูนะครับ อยู่กับทีมงานข้างบ้านครับมัน ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ บ่ว่าจะเป็น ต่างประเทศเองก็ดีนะครับ ในประเทศเองก็ดีก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ สวัสดีครับแอด ตอบทักแชทบ่ ถูกก็ขออนุญาตขออภัยด้วยครับ ตอนนี้อยู่ชลบุรีครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่เขามาให้กำลังใจครับมัน นี่ก็จะเป็นข้อหมูย่างนะครับ ย่างกินยำแลงครับมันนี่ ทักทายกันเข้ามาเลยนะครับ ว่าจะเป็น ย่างข้อหมูแล้วก็พวงนมนะครับเนี่ยพวงนมนะครับ มันๆครับ ขอบคุณกำลังใจหลายๆเด้อครับมื้อนี้ แซ่บๆยั่วๆนำกันครับมื้อนี้ ย่างคอหมูย่างกับพวงนมครับ อืม สุดยอดเท่านั้นนะครับ
มันหนักไง
นี่นมนมย่างเนี่ยมันสิมันนะครับเนี่ย นมย่าง เอาไว้บ่กี่คราวมันก็น้ำมันเยิ้มนะครับ พวงนมครับพวงนมขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับมื้อนี้ขนาดไฟอ่อนๆนะครับไฟอ่อนๆเตาอ่อนๆนะครับมันคักนะครับพวงนมมาครับแซ่บๆ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับทักทายกันเด้อครับมื้อนี้คอหมูย่างครับย่างพวงนมครับอยู่หน้าบ้านนะครับต้องใช้ไฟอ่อนๆครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อครับที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดคอมเมนต์นะครับกดติดตามช่องอ้ายรุตนะครับ ต้องย่างแบบใจเย็นๆนะครับ นม
เสียหอมบ่ได้ก็ตก
งัวย่างนม หมูย่างนะครับ
หอมเสียอยู่นี่ อืม โตโตไม่ง่ายแล้วบ่ต้อง
ใช้ ถ่านอ่อนๆจักหน่อยหนึ่งครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ เป็นกำลังใจให้อ้ายรุตแหน่เด้อครับมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ
สิบหก สิบหกปีแล้ว
มันเยิ้มๆเลยครับ ห่ามๆครับบ่ต้องสุกหลาย เนื้อห่ามๆ
ไม่บ่ มากกับการเงิน สงสัยการเงินอย่างเดียว บ่รู้เรื่อง ที่ บ่บ่บ่มักคุยบ่บ่มักฟัง
เนื้อห่ามๆครับ พอประมาณครับ
บ่มักรับฟังอะไรเลยอะมันแบบ เออ
ย่างแบบเนื้อห่ามๆนะครับ มันสิมีความแซ่บนะครับ ความแซ่บ ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อครับที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ กดติดตาม ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ การติดตามช่องอ้ายรุตมื้อนี้บรรยากาศยามแลงครับมื้อนี้ กับคอหมูย่างย่างพวงนมนะครับ สวัสดีครับแอด ทักทาย บ่สู่ผู้สู่คนขออภัยเด้อครับ
อ๋อเกิดแบบคือปุ๊บมาปั๊บเออเป็นกระโทษปุ๊บมาปั๊บ คืออยู่